สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้นะครับออมเล็ตก็มาเรียนพิเศษนะครับ เรียนอะไรครับออมเล็ต
เรียนแกลเลอรี่ค่ะ
เรียนแกลเลอรี่สเก็ตภาพนะ ขอดูกระเป๋าได้ไหม ขอดูกระเป๋าหน่อย นี่เขามีกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็น้องเชเบตก็มาเรียนระบายสีเหมือนกันนะ นี่ของน้องเชเบตนะครับ แต่น้องเชเบตไม่ถือเลยนะ เพราะว่าอะไรคะ มันหนักใช่ไหม <laughs> โอเค ไปเล่นของเล่นก่อนไหม หรือว่าจะไปเรียนไปเล่นของ <laughs> ไปเรียนหรือไปเล่นของเล่นดี
ไปเรียนค่ะ
ไปเรียนเหรอเชเบตไปเรียนก่อนดีกว่าลูก <laughs> หลอกน้องเชเบตไปเล่นของเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนที่ไปเรียนศิลปะที่แกลเลอรี่กันนะครับ ออมเล็ตถ้าเรียนศิลปะเสร็จออมเล็ตจะไปเรียนอะไรต่อ
จะไปเรียนเต้นค่ะ
เรียนเต้นต่อเหรอ แล้วออมเล็ตเรียนเต้นที่ไหนอ่ะลูก
อินเนอร์ค่ะ ไอ ซี เอส
ไอ ซี เอส ใช่ไหมโหวันเสาร์นี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เรียนเต้นกันอย่างเดียวเลยนะ น้องเชเบตอยากเรียนเต้นไหม แต่วันนี้ก็ไปเรียนศิลปะก่อนนะครับ เพื่อรอไปเรียนเต้นนะไปงั้นเราไปถึงกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ เข้าไปเรียนเต้นกัน เอ้ยไม่ใช่สิ เข้าไปเรียนศิลปะกัน ไปไปน้องเชเบตไป ไปเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งค่ะ เอาวันนี้นะครับออมเล็ตเขาจะเรียนสเก็ตภาพห้องนี้นะครับ ส่วนน้องเชเบตจะเรียน painting นะครับระบายสีตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานนะครับ ส่วนออมเล็ตเขาเรียนวาดการ์ตูนนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ออมเล็ตเรียนสเก็ตภาพนะครับในครั้งที่แล้วออมเล็ตวาดตาไปนะ วันนี้ก็จะได้วาดอวัยวะส่วนอื่นนะ เดี๋ยวรอดูออมเล็ตวาดกันนะครับ สู้ไหมออมเล็ต สู้ๆนะคะ ส่วนน้องเชเบตเรียนระบายสีนะครับ ระบายสีน้ำนะ ก็ดูมีเพื่อนๆมาเรียนกันเยอะเลยนะครับ นี่ เห็นไหม เชเบตนั่งที่เดิมเหรอ เดี๋ยวใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะ ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวมารอดูผลงานนะว่าสวยหรือเปล่านะ หนาวเหรอ เอา สวยแล้วสิน้องเชเบตหนาว เดี๋ยวถามพี่เขาให้นะว่ามีที่นั่งอื่นไหมนะคะ โอเคไหม
อ่ะเอาสีออกมา
เอาเอาสีออกมาครับ น้องเชเบตระบายสีน้ำนะ นี่แล้วก็เรียนการผสมสีต่างๆด้วยนะครับ ดูน้องเชเบตเขาก็ทำไว้นะ น่ารักเลย นี่ โอเคนะ สู้ๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าน้องเชเบตเขาจะรังสรรค์ผลงานออกมาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ออมเล็ตจะได้วาดอะไรคะ วาดปากเหรอ เฮ้ย เฮ้ยออมเล็ตจะได้วาดปากแล้ว นั่นคุณครูมาแล้วอุ้ยวันนี้ได้วาดปากแล้ว เดี๋ยวเอาไปประกอบกับตานะคะ สู้ๆนะคะออมเล็ต เดี๋ยวป๊าป๊าไปรอข้างนอกนะ ก็ปล่อยให้ ออมเล็ตกับเชเบตเขาเรียนกันไปนะครับ เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะครับ ออมเล็ตก็จะเรียนห้องสเก็ตตรงนี้นะครับ ส่วนเชเบตก็จะนั่งเรียน painting ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงาน เราจะทิ้งเขาไว้ตรงนี้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ แล้วก็รอเพื่อรอไปเรียนเต้นตอนบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกทีนะครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ยออมเล็ตสู้ๆอันนี้ของน้องเชเบตนะครับรอสีแห้งก่อนนะโอ้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ
Two hours later.
เบตเสร็จยังคะไปดูของน้องเชเบตสิไหนอันไหนของน้องเชเบตนี่นะคะของน้องเชเบตระบายสีอันนี้ไม่ใช่ชื่อน้องเชเบตนี่มัวแล้วไม่ใช่ลูกของเชเบตอยู่นี่นี่นี่ไงชื่อน้องเชเบตนี่ไงน้องเชเบตโอ้น้องเชเบตโรยกากเพชรเยอะมากนะครับแล้วน้องเชเบตก็ไปวาดรูปกับพี่ออมเล็ตด้วยอุ้ยน่ารักจังเลยเดี๋ยวไปดูพี่ออมเล็ตกันดีกว่าว่าพี่ออมเล็ตเขาวาดอะไรบ้างนะครับผมออมเล็ตเขาก็วาดปากเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูผลงานออมเล็ตดีกว่าว่าเขากำลังวาดจมูกเสร็จเป็นยังไงเพราะเวลาใกล้หมดแล้วเขาเลยขึ้นจมูกอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าออมเล็ตเสร็จแล้วเรามาดูผลงานออมเล็ตกันดีกว่าว่าปากเขาจะสวยแค่ไหนนะครับแล้วไปประกอบกับตาผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับเป็นนะครับส่วนน้องเชเบตเขาให้ระบายสีนะครับแต่แบบไม่ค่อยชอบนะครับชอบวาดรูปเหมือนพี่ออมเล็ตนะดูไหนเขาดูหน่อยนี่เขาวาดเองนะครับตามจินตนาการเขาไม่ได้สอนนะดูดิเหมือนสติกเกอร์เลยอ่ะน่ารักนะเนี่ย <laughs> นี่ออมเล็ตก็ออกมาแล้วนะครับเรามาดูงานของออมเล็ตขอดูครั้งก่อนก่อนได้ไหมขอดูตาก่อนได้ไหมขอดูตาใกล้ๆอันนี้คือตานะครับครั้งที่แล้วลายเส้นจะยังไม่ค่อยสวยนะยังลบเยอะอยู่นะครับอ่ะแล้วลองดูครั้งนี้สิครั้งนี้ฝึกวาดปากแล้วจะเห็นว่าลายเส้นดีขึ้นนะครับดูดิบางอันก็จะลบเยอะหน่อยนะแล้ววันนี้คุณครูให้ขึ้นจมูกนิดนึงด้วยใช่ไหมดูดิจมูกโด่งสวยเลยเดี๋ยวออมเล็ตวันนี้จะลองลองกลับไปประกอบดูไหมเอาประกอบกับตากับจมูกด้วยกันนะเดี๋ยวออมเล็ตเขาจะเป็นนักวาดการ์ตูนนะครับผมโหความฝันออมเล็ตนี่หลายอย่างจริงๆเลยนะไม่รู้ว่าชอบอะไรกันแน่นะแล้วเดี๋ยวต้องไปทำอะไรต่อคะ
ต้องไปเรียนเต้นค่ะ
เราไปเรียนเต้นต่อนะเดี๋ยวเรากินน้ำกันก่อนนะครับแล้วก็มาเรียนพิเศษศิลปะก็พัฒนาการไปนะนี่ครั้งที่สามแล้วนะครับแต่ถ้าออมเล็ตเรียนสเก็ตเรื่อยๆเดี๋ยวออมเล็ตจะเก่งแบบนี้แหละออมเล็ตมองภาพแล้วมันก็ก็ไปปรับว่าควรจะประมาณไหนประมาณไหนนะฝึกไว้นะคะเข้าใจไหมจะได้วาดภาพเหมือนกัน
โครงหน้าด้วย
ใช่ดีดีเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พ่อเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาออมเล็ตไปเรียนเต้นก่อนต่อนะใครอยากดูคลิปเรียนเต้นก็ดูได้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้รูปจอห์นวิกจอห์นวิก <laughs> การ์ตูนแบบล้อเลียนนะครับก็โอเคนะครับฝากกดไลค์ให้ออมเล็ตด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะแล้วก็ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับไปถึงล้าน sub ไวๆนะครับพี่ออมเล็ตเขาจะได้โล่ทองสักทีนะรอมานานแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายสวยอ่ะ